วิธีเอาวิดีโอที่เราถ่ายมาพากย์เสียงใส่ทีหลัง ยามสาย
เป็นวันที่ร้อน
ของวันอาทิตย์
มากๆเลย ลมแดดแดดฝนก็ไม่มีมีแต่แดด
และนี่คือ บรรยากาศรอบๆ
และก็แดดและก็ร้อน
กระทะที่มีกลิ่นอายของอาหาร ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเอาวิดีโอที่เราถ่าย แล้วก็นำมาพากย์เสียงใส่กันนะคะ ซึ่งวิธีการก็ง่ายเลย ขอให้ทุกคนไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้กันก่อน ซึ่งเป็นแอปตัดต่อฟรีนะคะทุกคน สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะ ทีนี้เราก็กดเข้าไปที่แอปได้เลย จากนั้นพอเราเข้ามาที่แอปแล้ว ก็ให้เรากดไปที่แอป แล้วเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เรามาอยู่ที่หัวข้อคำว่าสร้าง ตรงนี้นะ แล้วก็มากดที่คำว่าสร้างใหม่ จากนั้นให้เราเลือกอัตราส่วนของหน้าจอ ซึ่งถ้าเป็นของ YouTube ก็จะเป็น 16:9 ถ้าเป็น TikTok เป็นแบบยาวๆ แบบนี้ก็จะเป็น 9:16 นะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์ชัดเจนอยู่แล้วว่า อัตราส่วนของหน้าจอส่วนไหนสำหรับแอปไหน ของเรา YouTube เราก็เป็น 16:9 แล้วก็กดคำว่าสร้าง จากนั้นก็จะเด้งโฆษณาแบบนี้ ให้เรากดข้าม แล้วก็กดกากบาท และเราจะได้หน้าตามีเดีย ซึ่งก็จะเป็นหน้าตาขั้นตอนแรก คือการเลือกวิดีโอที่เราถ่าย นี่ แล้วก็กดเลือกวิดีโอที่เราต้องการพากย์เสียง ที่เราถ่ายไว้แล้วต้องการพากย์เสียงนะคะ จากนั้นพอเลือกเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดกากบาทมุมบนขวามือ และเขาก็จะเด้งแบบนี้ให้เราอัตโนมัติ ซึ่งให้เรากดย้อนกลับ จากนั้นให้เราปัดมาซ้าย เราจะมาอยู่ที่วิดีโอแรกนะคะ ก็ให้เราเนี่ยทำการตัดต่ออะไรให้เสร็จ อย่างเช่นเราต้องการเอาช่วงไหนออกเราก็ตัดช่วงนั้นออก ถ้าหากเรียบร้อยแล้ววิธีการพากย์เสียงใส่วิดีโอของเรา อันดับแรกเราต้องปิดเสียงวิดีโอที่เราถ่ายมาก่อน ให้เรากดแตะไปที่วิดีโอค่ะ แล้วก็กดไปที่ Mixer จากนั้นกดกากบาทกดแตะไปที่ตัวลำโพง จากนั้นกดย้อนกลับค่ะ ย้อนกลับ แล้วก็กดแตะไปที่วิดีโอใหม่ ทำเหมือนเดิมนะคะ เป็นการปิดเสียงวิดีโอคลิปของเรา จากนั้นย้อนกลับ หลังจากที่เราปิดเสียงคลิปที่เราถ่ายมาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็จะเป็นการพากย์เสียงใส่ ก็ง่ายๆ เราจะเห็นตัวไมโครโฟนค่ะ ให้เรากดแตะ จากนั้นนะคะ ถ้าหากเรากดคำว่าเริ่ม เราก็กดคำว่าเริ่มได้เลย ถ้าเราต้องการที่จะเริ่มพากย์เสียง สมมุติของน้ำสมมุตินะคะ กดคำว่าเริ่ม ไปสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูบรรยากาศดีๆ แถวที่พักกัน ถ้าเราต้องการหยุดก็ให้เรากดคำว่าหยุดค่ะ แบบนี้นะคะ ทีนี้วิธีการตัดบางช่วงบางคำพูดที่เราไม่ต้องการออกไปก็ง่ายๆ ให้เราเนี่ยเลื่อนแบบนี้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาตามที่เราต้องการจะตัด จากนั้นนะคะเราจะเห็นตัวคำว่าตัดหรือว่าแยก ให้เรากดแตะไป และเขาก็จะมีอยู่ 3 ตัวเลือกให้กับเราก็คือ ตัดฝั่งซ้ายของหัวอ่าน ตัดฝั่งขวาของหัวอ่าน หรือว่าแยก ซึ่งถ้าหากเราต้องการจะตัดเสียงฝั่งขวาของเราทิ้งไปเลย ก็ให้เรากดไปที่ตัดฝั่งขวาของหัวอ่าน ตรงนี้ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่า เสียงฝั่งขวาที่เราตัดไปหายไปเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้ก็ให้เรากดย้อนกลับไปที่ลูกศรได้เลย แบบนี้แตะแบบนี้นะคะ ต่อมาหลังจากที่เราอัดได้แล้วบางส่วนพากย์เสียงได้แล้วบางส่วน มันก็จะเหลือคลิปท้ายๆที่เรายังไม่ได้พากย์ ถ้าเราต้องการพากย์นะคะ เราก็กดไปที่ไมโครโฟนเหมือนเดิม แล้วก็กดคำว่าเริ่มแล้วก็พากย์เสียง ถ้าหากเราต้องการหยุดก็กดคำว่าหยุด ถ้าหากการต้องตัดบางส่วนออก เราก็แค่เลือกว่าเราต้องการตัดฝั่งไหน แล้วก็กดคำว่าตัดหรือแยก จากนั้นก็เลือกนะคะว่าต้องการแยกหรือว่าตัดทิ้งไปเลย ถ้าหากเราเลือกหัวข้อคำว่าแยกนะคะ เนี่ยเราจะได้แบบนี้ ก็คือเขาจะแยกเป็น2ส่วนให้กับเรา เราสามารถย้ายเสียงที่เราพากย์เนี่ยไปนี่ไปนี่ได้ เห็นไหมคะ ง่ายๆเลย ถ้าเราพากย์เสียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราต้องการจะบันทึกก็ให้เรากดไปที่มุมบนขวา จะมีสัญลักษณ์ตัวส่งออกให้เรากดแตะเข้าไป จากนั้นนะคะเราก็เลือกความละเอียดของวิดีโอ ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราต้องการความชัดหรือว่าพอประมาณ จากนั้นกดคำว่าบันทึกเป็นวิดีโอ แล้วก็รอให้วิดีโอของเราอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้คลิปวิดีโอที่เราพากย์เสียงเองสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ